ครับวันนี้ก็อยู่กับเต้ยพิวันโคราชนะครับ วันนี้ส่งงานติดตั้งนะครับกับรถ TOYOTA CAMRY HYBRID นะครับผม อันนี้ก็ลูกค้าได้เข้ามาติดจอ Android ตรงรุ่นของ Alpine นะครับผม แล้วก็กล้องมองหลัง AHD นะครับ นี่นะครับ คมชัดมากเลย ตัวจอก็สามารถเล่น YouTube แล้วก็มีแอปสตรีมมิ่งอย่าง Netflix Spotify นะครับ แล้วก็สามารถโหลดพวกแอปเพิ่มเติมได้ที่ Google Play นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างเลยนะครับผม ขอบคุณครับ